ขออนุญาตทุกคนไม่ได้ทะลึ่งชื่อขนมผีควาย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยจังหวัดที่ 63 สิงห์บุรี โดยมีเนสกาแฟกระป๋องมาเติมพลังความเข้มให้เราได้ออกไปเต็มเหนียวกับชีวิตในแต่ละวัน มารอดูกันนะครับว่าที่จังหวัดสิงห์บุรีบอลจะได้นอนที่นอนที่ไหนฟินๆจะได้กินอาหารอะไรแปลกๆจะได้เจอเรื่องราวอะไรระหว่างทางและจะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยๆ unseen บ้างไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย
แมวแมว อรุณสวัสดิ์ครับผม8 โมงเช้านะฮะ ตอนนี้ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยเรามานอนที่ไหนกันนะตรงนี้ก็คืออยู่ในวัดนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอพรหมบุรีนะฮะอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เป็นทริปนะฮะขี่ไอ้เจ้าเว็บบึกบึนเที่ยวทั่วไทยครับผมจังหวัดนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่ 63 แล้วนะฮะเราหลังจากจบชัยนาทก็มาต่อกันที่สิงห์บุรีจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมแล้วก็ได้เจ้าอาวาสนะครับ ให้ความอนุเคราะห์ที่นอนนะครับตอนแรกเราก็จะขอกางเต็นท์แถวๆนี้แหละฮะแต่ว่าท่านเจ้าอาวาสใจดีนะท่านบอกนู่นนะฮะห้องในกุฏิว่างนะครับก็ไปนอนด้านในได้นะก็ประมาณนี้ฮะชีวิตวิถีเด็กวัดนะครับก็เรียบง่ายแต่สะดวกสบายนะครับมีห้องให้กันแดดกันฝนนะครับก็กางเต็นท์กันยุงแล้วที่สำคัญก็มีห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวเราก็ล้างหน้าแปรงฟันนะฮะแล้วก็หยอดค่าน้ำค่าไฟทำบุญวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อสำหรับจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะหลายคนคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเมืองรองด้านการท่องเที่ยวนะครับอาจจะไม่ได้มีที่ท่องเที่ยวที่สวยงามใช่ครับไม่ได้มีน้ำตกภูเขาทะเลหมอกแต่ที่นี่มีวัดสวยๆเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญมีบ้านบางระจันที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเชื่อว่าที่บางระจันเขาจะมีตลาดที่มีขนมน่าสนใจนะชื่อแปลกๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลไปดูกันนะฮะว่าขนมจะอร่อยชื่อแปลกนะฮะขนาดไหนไม่กล้าออกเสียงตอนนี้ฮะเดี๋ยวกลัวคลิปปลิวแปลกขนาดนั้นเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้ one day trip 1วันพาไปเที่ยวสิงห์บุรีจะไปที่ไหนบ้างเจอประสบการณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปลุยกันครับแต่ก่อนอื่นขอล้างหน้าแปรงฟันก่อนครับผม ล้างหน้าแปรงฟันกันสดชื่นแล้วนะทุกคนแต่ก่อนที่จะออกไปลุย ตลอดเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีตลอดทั้งวันเช้ายันค่ำแน่นอนฮะบอลก็ขอเติมพลังก่อนนะฮะด้วยเนสกาแฟกระป๋องแล้วก็เบเกอรี่เบาๆรองท้องไปก่อนแล้วกันฮะก่อนจะไปกินของอร่อยนะครับและอันนี้เป็นกระป๋องโปรดของบอลเลยนะเนสกาแฟกระป๋องเขียวเอสเปรสโซ่ roast ครับผมผู้คนนั้นนิยมดื่มกันแพร่หลายฮะยอดขายนี่เป็นอันดับหนึ่งของเนสกาแฟกระป๋องเลยทีเดียวฮะด้วยรสชาตินะครับที่บอกได้เลยว่าเข้มกลมกล่อมนะอันนี้เข้มแบบนัวนมนะฮะแต่เข้มกลมกล่อมนะครับหอมอร่อยรสชาติกาแฟมากๆฮะแล้วก็ล่าสุดเขาเพิ่มอาราบิก้านะครับทำให้อร่อยเข้มกลมกล่อมยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับผมแต่หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยนะเฮ้ยทำไมกระป๋องนะครับไม่เหมือนเดิมพอล่าสุดนะครับเนสกาแฟเพิ่งอัปเกรดนะครับเปลี่ยนกระป๋องนะครับโฉมใหม่นะฮะให้ไฉไลกว่าเดิมแต่บอกได้เลยว่ารสชาติยังอร่อยนะครับตรงปกตรงสเปคของคนไทยเหมือนเดิมนะครับสูตรเดิมไม่เปลี่ยนสูตรนะฮะไม่ใช่แค่กระป๋องเขียวนะครับกระป๋องเงินนะฮะกาแฟดำนะครับกระป๋องครีมลาเต้นะครับหรือว่ากระป๋องสีดำนะครับโรบัสต้านะฮะ Black Rose อันนั้นก็เปลี่ยนโฉมใหม่กระป๋องทุกรสชาตินะฮะเปลี่ยนแค่โฉมแต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสูตรนะฮะพร้อมให้เราได้เติมพลังออกไปลุยออกไปเข้มเต็มเหนียวกับภารกิจชีวิตในแต่ละวันดังนั้นเดี๋ยวเติมพลังนะฮะด้วยเนสกาแฟกระป๋องนะครับเบาๆกับเบเกอรี่แล้วเดี๋ยวไปเก็บเต็นท์ล่ำลาเจ้าอาวาสแล้วไปลุยจังหวัดสิงห์บุรีกันครับผม ไปล่ำลาท่านเจ้าอาวาสเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่แหละฮะวัดในประเทศไทยนะฮะกระจายอยู่ทั่วทุกตำบลเลยฮะก็เป็นแหล่งพักพิงนะครับให้กับนักเดินทางสายประหยัดได้นะเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีตังก็นอนตามวัดนี่แหละทุกคนก็บริจาคนะครับแล้วแต่กำลังเรามีถ้าหากไม่ได้มีทรัพย์มากก็ไม่ต้องก็ได้นะกวาดวัดอะไรก็ได้นะฮะท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ได้ซีเรียสอ่ะทุกคนจุดมุ่งหมายต่อไปก่อนที่เราจะไปพิชิตหมู่บ้านบางระจันนะครับห่างจากนี่14 กิโลนะไปยังอำเภอท่าช้างมีวัดสวยอีกหนึ่งจุดที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวสิงห์บุรีนั่นก็คือวัดพิกุลทองมีองค์พระใหญ่ที่สวยงามเอาเป็นว่าจะสวยขนาดไหนไปครับเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยว อ่ะครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอท่าช้างเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็อีกหนึ่งวัดสวยนะครับของสิงห์บุรีอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนี่ฮะองค์หลวงพ่อพระใหญ่นะครับแห่งวัดพิกุลทองนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในนะครับไปไหว้สักการะท่านกันสักหน่อยแล้วกันครับผม
ได้ไหว้พระนะฮะทุกคนเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองกับวันที่แสงดีๆฮะทุกคนดูฮะตอนนี้ท้องฟ้ากำลังพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับเปล่งแสงรัศมีวงกลมสวยงามสาดมายังองค์พระพุทธรูปนะฮะองค์ใหญ่นะครับอันนี้ท่านจะมีชื่อนะฮะว่าพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีนะซึ่งองค์พระคือใหญ่มากๆนะฮะหน้าตักท่านนะฮะกว้างถึง22เมตรกันเลยทีเดียวความสูงนี่ถึง42เมตรนะฮะตั้งอยู่ตรงกลางนะครับประดิษฐานลายล้อมด้วยกำแพงวัดนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นที่ตั้งของวัดพิกุลทองนะครับด้านหน้าก็รับกับถนนที่ยาวมากนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้นะอย่าลืมนะครับถ้ามาสิงห์บุรีนะครับมาหาวัดเที่ยวสักหนึ่งแห่งต้องห้ามพลาดวัดพิกุลทองแห่งนี้ครับผม ลุย
อีกวิหารหนึ่งก็เป็นวิหารจตุรมุขหลังสูง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายบางระจันแล้วนะ
อยู่เหนือจากวิหารหลังเก่านิดเดียวที่ตรงกับสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ
มีประวัติน่าสนใจฮะทุกคนแต่ว่าน่าจะอธิบายตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวขอไป
บนวิหารจตุรมุขนั้นจะมีตู้เป็นเครื่องประดิษฐานเป็นรูปหล่อ
แวะไหว้สักการะนะสิ่งต่างๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะไว้เสียงให้ฟังนะว่าในโซนนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผม
ปางสมาธิเนื้อโลหะนะครับเพราะนั้นกรมศิลปากรได้สร้างมา
ไม่อยากจะไปตะเบงเสียงคู่กับเสียงพระท่านนะ
55 ปี
ที่นี่มีอยู่ด้วยกัน 2 โซนนะครับ เมื่อกี้บอลไปอีกฝั่งใกล้ๆกันก็คืออุทยานวีรชน ค่ายบางระจันไหว้ทั้ง 11 วีรชนผู้กล้าที่เป็นศูนย์รวมจิตใจณที่แห่งนี้ฮะ ส่วนฝั่งนี้คือค่ายบางระจันครับผม หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดสิงห์บุรี ที่มีชื่อเสียงจากการต่อสู้ต้านทานกองทัพพม่า ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ที่ใช้ทั้งความกล้าหาญกลยุทธ์ต่างๆ และความสามัคคีในการต่อสู้อย่างทรหด จนพม่าหวาดกลัว แม้สุดท้ายที่นี่จะแตกพ่าย แต่เรื่องราวของพวกเขายังเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ไทย สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของการต่อสู้ ไม่ยอมแพ้แม้จะต้องเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า
ได้เครื่องดื่มเย็นๆทุกคนหอมฉุยเลยฮะดีครับขออนุญาตนะครับโอ้ยพี่ผัดไทยเหรอฮะ
ใช่ขอรับ
โอ้อันนี้ตลาดจะเป็นแบบ feel แบบแต่งตัวแบบยุคย้อนยุคด้วยนะพี่นะ
ใช่ขอรับ
อันนี้ <laughs> คำพูดคำจาน่ารักมากอันนี้แบบลงยันจากรุ่นพระอาจารย์ธรรมโชติเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ขอรับ
<laughs> นี่ฮะทุกคนเท่มากนะฮะ อันนี้จะเป็นผัดไทยนะครับเป็นผัดไทยโบราณนะครับบ้านบางระจันก็จะเป็น feel อารมณ์แบบประมาณนี้ฮะทุกคนย้อนยุคนิดนึงแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะฮะเขาก็จะแต่งตัวกันแบบย้อนยุคเลยนะครับผัดไทยคือหอมน่ากินมากฮะแล้วก็มีของกินหลากหลายเยอะแยะมากมายแต่ว่าเมนูเด็ดนะทุกคนที่เรากำลังตามหาเมื่อกี้ถามมาแล้วเขาบอกว่าอยู่ท้ายตลาดนะสงสัยอะดิ ตามมาดูว่าเมนูเด็ดนะที่บอลจะพามานะเป็นเมนูอะไรอ่ะเจอแล้วทุกคนของดีมันต้องอยู่ท้ายตลาดทุกคนอันนี้เราตามมาจากในโซเชียลสวัสดีครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นขนม ขออนุญาตมันเป็นชื่อนะขออนุญาตทุกคนไม่ได้ทะลึ่งชื่อขนมหีควาย ขออนุญาตนะครับขอรับ
ได้ครับ
ทำไมถึงได้เป็นชื่อขนมหีควายครับขอรับ
ผมแนะนำให้อ่านประวัติความเป็นมาครับ
นี่ฮะประวัตินะฮะก็คือในอดีตนะครับคุณตาคุณยายนะฮะกำลังทำขนมอยู่นะฮะแล้วก็คุณตาเนี่ยก็ถามคุณยายว่าขนมอะไรนะฮะคุณยายในอดีตไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีแล้วก็เหลือบไปเห็นนะควายกำลังควายตัวเมียกำลังสะบัดหางอยู่ก็ เรียกมันตรงนั้นแหละตั้งชื่อเป็นขนมหีควายนะฮะทุกคนนี่ฮะมีคำบอกว่าไม่ได้ทะลึ่งแต่อย่างใดนะเป็นคำเรียกนะครับที่โบราณเขาว่ากันนะซึ่งลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะวงคล้ายโดนัทนะครับแล้วก็เหลี่ยมๆนิดนึงอันนี้ทำมาจากแป้งใช่ไหมพี่
แป้งข้าวเหนียวครับผสมกับมัน
แป้งข้าวเหนียวผมเอาชุดหนึ่งครับพี่
ได้ครับ
นี่ฮะอ๋อมีขนมไข่เหี้ยด้วยอ๋อไข่เหี้ยก็อันนี้เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ประมาณนี้ผมเอาขนมหีควายชุดหนึ่ง
ควายนะครับ
คือการม้วนของเขาจะม้วนดูเป็นเอกลักษณ์ค่ะทุกคนไม่ใช่เป็นวงกลมซะทีเดียวเป็นเหมือนสองเป็นแท่งแล้วก็เอามาต่อกันนะครับเป็นลักษณะก็เป็นวงรีคล้ายๆอยู่นะ <laughs> ก็คุณยายเขาตั้งชื่อนะทุกคนไม่ได้ทะลึ่งตามนั้นฮะเดี๋ยวอุดหนุนนะครับไปชิมกันดูว่ารสชาติเป็นไงครับผม เย็นสดชื่นมากทุกคนน้ำตาลมะพร้าวนะฮะใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับคู่กับขนมหีควายนะชั่วโมงนี้เราไม่ได้ทะลึ่งนะฮะทุกคนอย่างที่ว่าไปนะครับตามประวัติศาสตร์นะครับความเก่าแก่อย่างเช่นคำว่ามึงกูในอดีตก็ไม่ใช่เป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับมันก็เป็นคำเรียกทั่วไปเรียกได้ว่าแบบบ้านๆอ่ะนี่ฮะเราได้มาแล้วนะครับเมื่อกี้ถามส่วนผสมพ่อค้ามาก็จะมีแป้งข้าวเหนียวหัวมันมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะครับ
อย่าลืมใส่ใจด้วยนะครับ
พ่อค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามทุกคนบอกว่าเฮ้ยเขาใส่ใจด้วยนะไม่ได้แค่ใส่แค่วัตถุดิบนะมาชิมกันฮะขนมหีควายโอ้เด็ดเด็ดเด็ด อร่อยทุกคนเหมือนไข่เต่าอ่ะเหมือนขนมไข่เต่าที่ทอดอ่ะแต่อันนี้แบบจะทอดแบบเป็นวงรีนะครับแล้วก็ ข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบนิดนึงนะฮะแล้วก็เนื้อแป้งข้างในอ่ะจะนิ่มแล้วก็หนึบๆ แล้วกินคู่กับเครื่องดื่มนะผมว่าเข้ากันเลย ชื่นใจนะมาลองได้นะครับที่นี่ฮะตลาดย้อนยุคนะครับแห่งบ้านบางระจันสิงห์บุรีกับขนมหีควายแล้วก็ไข่เหี้ย ย้ำจังเลยเราเนี่ย ที่ต่อไปนะครับผมปักหมุดไปอีก26 กิโลฮะก็ยังอยู่ในเขตอำเภอบางระจันนะฮะตรงนั้นจะเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีไปดูกันดีกว่าครับผมว่าโบราณคดีที่บอลจะพาไปนะครับจะโบราณเก่าแก่นะและมีอะไรน่าสนใจครับผม โอ้โหวันนี้ แดดเป็นใจมากเลยทุกคนฝนไม่ตกนะแต่แดดร้อนเปรี้ยงเลยครับผมเราก็ขี่มานะฮะใช้เวลาไม่นาน26กว่ากิโลนะครับก็ปุ๊บมาถึงแล้วฮะตรงนี้เรียกว่าเตาเผาแม่น้ำน้อยนะก็จะเป็นลักษณะของโบราณสถานนะครับเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะซึ่งระหว่างทางที่เราผ่านมานะก็มีวัดสวยอีก2แห่งทุกคนเรียกได้ว่ามาเส้นนี้ฮะสามารถเก็บแหล่งท่องเที่ยววัดสวยๆนะครับไปแวะไหว้สักการะได้นะฮะวัดแรกก็คือวัดจุกครีนะครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะฮะยืนองค์ใหญ่สวยงามนะครับชิดติดริมถนนแล้วก็เถิบมาอีกนิดนึงนะก็จะเป็นวัดม่วงชุมก็จะมีองค์พระพุทธรูปสีเหลืองทองอารามเลยนะเป็นประทับนั่งนะครับใหญ่โตเช่นกันนะฮะแล้วภายในวัดม่วงชุมเนี่ยก็จะมีองค์เจดีย์องค์เล็กตรงนั้นก็สามารถแวะไหว้สักการะได้แต่เราก็แค่ขี่ผ่านนะครับบอกให้ทุกคนได้รับรู้มาจนถึงที่นี่ฮะพิพิธภัณฑ์นะครับแหล่งโบราณคดีนะฮะของเตาเผาแม่น้ำน้อยเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าลักษณะอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวบอลพาเข้าไปดูนะฮะไปฮะตามมาเลย ว้าว โอ้ทุกคนไม่คิดว่าเตาเผานะจะใหญ่ขนาดนี้นี่ดูดิคือใหญ่มากทุกคนนี่ฮะคือเตาเผาแม่น้ำน้อยนะครับอันนี้เท่าที่ดูน่าจะมี2เตาทุกคนเพราะว่าเราสังเกตเห็นหลุมตรงนี้นะฮะในอดีตก็น่าจะเอาเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับยัดเข้าไปแล้วก็ควันน่าจะออกทางนู้นนะครับอันนี้1เตานะครับพอเห็นเป็นรูแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็อีก1เตานะครับไปอ่านประวัติมานะฮะตรงนี้เมื่อก่อนในอดีตน่าจะมี200ถึง300เตาใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนแต่ปัจจุบันนะฮะขุดค้นแล้ว5เตาเหลืออีก1เตานะครับพบบริเวณนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่นะ6เตานะครับที่ยังสมบูรณ์นะครับที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ฮะซึ่งก็จะมีอาคารหลากหลายแห่งบนเนื้อที่2ไร่ที่ทำอาคารไว้อย่างดีมากครับทุกคนตรงฝั่งนู้นเมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็จะเป็นเห็นเตาเล็กๆนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งมีศาลาคุมก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะก็คือกระจัดกระจายอยู่เลยซึ่งอันนี้ฮะมีอายุประมาณถึง 400-500 ปีตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับผมตั้งแต่ปี ช่วง 1,900 ไปจนถึงพ.ศ. 2310 ก็จนกระทั่งสูญเสียอยุธยากรุงครั้งที่2นะครับผมซึ่งในอดีตนะฮะตรงนี้นะครับใกล้กับแม่น้ำก็เลยได้เรียกชื่อว่าเตาเผาแม่น้ำน้อยเพราะว่าใช้น้ำนะครับจากลำน้ำนะครับมาเป็นเครื่องในการปั้นดินเผาต่างๆและยังใช้ในการส่งออกต่างประเทศด้วยทุกคนเพราะว่าสมัยอยุธยาตอนปลายค้าขายรุ่งเรืองมากครับผมก็มีการส่งออกไหลลำเลียงนะครับผ่านทางแม่น้ำเนี่ยฮะจากสิงห์บุรีลงไปอ่างทองพระนครศรีอยุธยาใช้กันในราชสำนักนะฮะแล้วก็ไหลออกเจ้าพระยาแล้วก็ส่งออกต่างๆนะครับเรียกได้ว่ารุ่งเรืองมากและไหที่สำคัญสุดนะฮะที่ทำให้มีชื่อเสียงก็คือไหสี่หูเพราะว่าก่อนหน้าที่จะค้นพบเตาเผาแห่งนี้สันนิษฐานว่ามาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัยเลยทุกคนศรีสัชนาลัย นะครับแต่จนกระทั่งพอมาค้นพบที่นี่นะครับเตาเผาแม่น้ำน้อยก็ทำให้ได้รู้ว่าอ๋อมีการผลิตช่วงอยุธยาตอนปลายด้วยก็ที่นี่ก็จะมีไหสี่หูเพราะว่าเลยไปนิดนึงเมื่อกี้ก็แวะไปดูนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะโชว์ไม่ว่าจะเป็นไหสี่หูไหสองหูเครื่องปั้นต่างๆนะครับรูปสิงห์รวมทั้งกรรมวิธีนะครับแบบโมเดลจำลองนะครับให้ได้เห็นวิถีชีวิตในอดีตด้วยนี่แหละฮะความสำคัญของโบราณคดีทำให้เราได้รู้ประวัติศาสตร์ในการมาเที่ยวสิงห์บุรีขอเดินชมสักพักนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เว็บบึกบึนครับผม นี่อลังการมากนู่นฮะมีซากปรักหักพังของเตาเผานะเครื่องปั้นต่างๆ และตรงนี้นะทุกคนนอกเหนือจากแหล่งโบราณคดีเตาเผาแม่น้ำน้อยนะนู่นฮะที่เห็นอยู่ติดๆกันเลยนะฮะก็จะเป็นวัดพระปางนะครับผมมีพระปางที่เก่าแก่สวยงามก็ยุคอยุธยานั่นแหละฮะอายุประมาณ400 ปีแวะไปถ่ายรูปนะครับชมความเก่าแก่โบราณได้แต่เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อฮะไปอีก30 กิโลนะฮะยังอำเภออินบุรีสูงสุดเหนือสุดของจังหวัดสิงห์บุรีนี่แหละฮะก็จะมีวัดไซนะครับเป็นวัดที่บอลคัดมาแล้วว่าน่าสนใจนะไม่ต้องห่วงฮะจังหวัดสิงห์บุรีในแต่ละที่นะครับที่คัดมานะครับถือว่ามีเอกลักษณ์นะฮะพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้ตามรอยแน่นอนไปดูกันดีกว่าว่าวัดไซนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะฮะโอ้เราก็โม้ไว้ซะเยอะเลยถ้าหากไปแล้วไม่สวยนี่เสียชื่อบอลพาเที่ยวกันพอดีนะอ่ะไปครับผมไปลุยกันต่อ มองซ้ายมองขวาให้ทุกถนนนะทุกคนต้องไม่ประมาท หาอะไรเย็นๆกินหน่อยดีกว่าเติมพลัง นี่ มีร้านของชำมีร้านของชำแวะก่อนแวะก่อน น้องชายมีเนสกาแฟกระป๋องขายไหมฮะ
มีครับพี่
พี่เดินไปหยิบเลยนะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยมีเป็นถาดเลยหลายถาดเลยนะโอ้ทุกคนเนี่ยขายดีจัดๆทุกคนนี่2ถาดใหญ่ๆเลยโอ้ในตู้ก็มีเกือบครบทุกรสชาติเลยอ่ะไปเติมพลังความดีดก่อนนะจะได้กระปรี้กระเป๋านะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อตอนนี้เราอยู่อินบุรีแล้วครับผม เย็นชื่นใจมากฮะอันนี้จัดแบบเป็นเนสกาแฟกระป๋องสีเงิน Black Ice ฮะอันนี้เป็นกาแฟดำนะทุกคนเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนรักสุขภาพแคลอรี่น้อยแค่50แคลอรี่แล้วในตู้ของเขามีครบทุกรสชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระป๋องเขียวมีเยอะมากบอกแล้วยอดขายเป็นอันดับหนึ่งนะฮะนั่นจะเป็นเอสเปรสโซ่ roast นะครับผมหรือว่าจะเป็นกระป๋องครีมลาเต้นะฮะบอกได้เลยว่าหอมนมนุ่มนมอร่อยมากๆหรือว่าจะเป็นกระป๋องดำนะบอกได้เลยว่าเป็นโรบัสต้าที่คั่วมาสุดเข้มรสชาตินี้เข้มสุดคั่วแล้วเนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือทุกรสชาตินะครับเปลี่ยนกระป๋องโฉมใหม่ใช้ไลมากขึ้นไปกว่าเดิมแต่ว่าสูตรเดิมนะไม่เปลี่ยนสูตรเนี่ยฮะมีป้ายบอกอยู่นะครับดังนั้นนะฮะใครเห็นเนสกาแฟกระป๋องนะฮะกระป๋องใหม่ไม่ต้องแปลกใจนะครับรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมดังนั้นเดี๋ยวขอซดนะครับให้หมดป๋องนะฮะแล้วไปลุยวัดนะครับวัดไซอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับผม
เดี๋ยวซื้อไปแจกเพื่อนๆนะฮะ FC ที่ได้เจอระหว่างทางด้วยดีกว่าครับผม
ขอซื้อเนสกาแฟสัก10กระป๋องนะฮะคละๆรสชาติกันแต่เห็นมีเยอะเต็มตู้เลยนี่คือขายดีไหมฮะตอนนี้ฮะ
ขายดีมากเลยครับ คนแถวนี้เขาก็กินกันครับพี่
อ๋อฝากเชียร์ด้วยฮะเนสกาแฟเขาอยากให้มาอุดหนุนชุมชนอุดหนุนชาวบ้านโอเค นี่ดูวัยรุ่นฮะทุกคนวัยรุ่นทำมาหากินน้องชายพี่สาวเหรอ
ครับสวัสดีครับ
หรือแฟนหรือ
แฟนครับ
อ๋อโอเค ช่วยกันทำมาหากินนะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตายแล้วเราก็ไปทักเขานะ ตามนั้นแล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วไปลุยกันต่อ FC เหรอ ถ่ายรูปเหรอมาดิ เนอะFC สาวๆโอ้คนสิงห์บุรีงามทั้งแม่ค้านะงามทั้ง FC มาเขินใหญ่เลยอันนี้อายุเท่าไหร่นี่ โอ้ยังเด็กอยู่เลยนะไม่งั้นจะได้แจกเนสกาแฟกระป๋องบอกแล้วฮะเรา FC เราเยอะนะเราก็จะได้แบบแจกนะฮะระหว่างทางแต่ว่าเด็กๆนะครับก็ยังไม่เหมาะนะฮะสำหรับกินกาแฟนะครับเราก็ตามนั้นมาฮะถ่ายรูป ปึ๊บ ได้นะ1 2ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปฮะเดี๋ยวไปลุยต่อ ไปฮะไปกันต่อเหลืออีกแค่4 กิโลก็จะถึงวัดแล้ว แวบ ถึงแล้วจ้า นี่ทุกคน เป็นไงบ้างฮะทุกคนนี่คือวัดไซฮะก็ตามชื่อเลยครับผมก็มีต้นไทรนะครับ <laughs> เข้าใจไม่ผิดนะนี่ฮะลายล้อมรอบวัดเลยทุกคนก็เป็นวัดเก่าแก่นะฮะแต่ว่าไม่ได้มีพระอยู่แล้วนะครับผม นี่ฮะทุกคนด้านในนะครับมีองค์พระนะฮะประธานนะครับองค์โตว่าแล้วก็ไปไหว้พระกันหน่อยแล้วกันครับผม โอ้ทุกคน มันดู unseen มหัศจรรย์มากนะฮะนี่ฮะทุกคนต้นไทรแบบหลากหลายต้นเหมือนกับกำลังโอบกอดรัดอุโบสถแห่งนี้ไว้ในทุกทิศทางเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านประตูหน้าเนี่ยฮะ2ต้นด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะฮะองค์พระพุทธรูปพระประธานองค์โตนะครับแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปเล็กๆที่อยู่ด้านล่างให้ได้ความขลังนะฮะส่วนด้านนี้ก็ยังมีต้นไทรเรียกได้ว่าลายล้อมอุโบสถหลังเล็กนี้อย่างสวยงามใกล้ชิดติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเนี่ยฮะดูดิแต่ละต้นคือใหญ่แล้วตอนนี้ลมพัดนะฮะใบไม้สีเขียวนะฮะหวั่นไหวนะครับปลิวไปปลิวมาโอ้โหได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งทุกคนเพิ่มความขลังให้กับวัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะแนะนำมีโอกาสมาเที่ยวฮะที่นี่วัดไซ นี่ฮะทุกคนความสวยของวัดแห่งนี้ถึงกับต้องย้ายรถนะมาจอดถ่ายคู่กับกำแพงแล้วก็ต้นไทรคู่นะฮะที่มีรากของเขานะครับโอบรัดนะฝาผนังนะครับผนังของวัดแห่งนี้ที่สวยงามนะครับก็นี่แหละฮะแหล่งท่องเที่ยวที่บอลพาไปในแต่ละที่ส่วนตัวนะฮะถือว่าสวยและชอบประทับใจในความ unseen ซึ่งจุดต่อไปนะครับบอลจะไปยังอำเภอเมืองนะครับห่าง30 กิโลมี street art ที่ยาวมากทุกคนถึง3 กิโลกว่าเรียกได้ว่า ยาวที่สุดในประเทศไทยใกล้ชิดติดแม่น้ำเจ้าพระยานะ ถ้าหากไม่ขี่รถไปนะครับนี่กระโดดเจ้าพระยาแล้วก็ลอยไปก็จะไปถึงตรงนั้นเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะขี่รถไปฮะไปดูกันว่า street art ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับผม
เบื้องหลังการถ่ายทำนะมีกำลังใจอยู่ <laughs> ไปนะครับคุณลุง <laughs> นี่ฮะน้องๆยืนดู
บอลพาเที่ยวบอลพาเที่ยว ไปกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย <laughs>
ตอนเราถ่ายอยู่เขาก็ยืนดูอยู่นะทุกคนน่ารักมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วทุกคน street art ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะ3 โลกว่าๆเลยทุกคน ซึ่งตรงนี้ฮะอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะ แต่ทุกคนอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเฮ้ยระยะทางแค่ 20 กว่ากิโลนะครับทำไมเรามากันจะมืดนะฮะเพราะว่าในโซนตัวเมืองสิงห์นะครับห่างจากตรงนี้ไปนะฮะ5 กิโลเมตรนะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากครับเมื่อกี้บอลแวะไปนะฮะนั่นก็คือวัดพระนอนจักรีนะฮะมีพระนอนที่ยาวมากทุกคนสีเหลืองทองอารามนะฮะยาวน่าจะประมาณ 20 เมตรเห็นจะได้นะครับผมแต่เสียดายเราไปช้าไปนิดนึงนะฮะทำให้เราสำรวจนะฮะไปยังองค์หน้าพระพักตร์ของพระนอนไม่ได้นะเพราะว่าเขาทำพิธีได้แค่ถ่ายแค่ปลายเท้าก็ถือว่าสวยอลัง และในวัดพระนอนเองนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับคล้ายกับปางลีลานะถ้าจำไม่ผิดอยู่หน้าวัดนะครับเหมือนกับที่พุทธมณฑลของนครปฐมเรียกได้ว่าเป็นวัดที่ใหญ่และสวยงาม และติดกับวัดพระนอนทุกคนก็จะมีอีกหนึ่งวัดเก่าแก่เป็นโบราณสถานอายุเป็นร้อยปีเลยทุกคนเรียกว่าวัดหน้าพระธาตุกับองค์พระปรางนะฮะที่สูงใหญ่นะครับเป็นโบราณสถานนะครับที่ลายล้อมด้วยต้นไม้แล้วก็พระอาทิตย์ยามเย็นติดใกล้ชิดริมแม่น้ำเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวทุกคนก็ไปใช้เวลานะฮะถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับบันทึกอยู่ตรงนั้นเป็นอีกหนึ่งจุดทุกคนแนะนำให้ไปเลยนะตรงนั้นวัดพระนอนนะครับกับโบราณสถานนะครับหน้าวัดพระธาตุนะครับถือว่าสวยงามอ่ะส่วนตรงนี้นะฮะเสมือนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ข้างหลังเราก็มีเหมือนกันนะ street art แบบนี้ฮะยาวไปเลยเสียดายที่แสงหมดนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขับขี่นะฮะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเฮ้ยตลอดความยาวนะ2 โล 3 โลนะฮะยาวไปจนถึงใจกลางเมืองเนี่ยฮะ street art จะสวยงามแค่ไหนนะครับอ่ะไปฮะว่าแล้วลุยฮะไปทางนี้ครับผมตรงไปอีก 2 กิโลกว่าๆจะเป็นถนนคนเดินของใจกลางอำเภอเมืองสิงห์บุรีใกล้ชิดติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม อ่ะทุกคนมาถึงแล้วครับผมอันนี้คือเป็นจุดแลนด์มาร์กนะทุกคนแต่จริงๆ street art เขายังไปได้อีกยาวไกลเลยทุกคนมาเดี๋ยวบอลพาไปดูและที่บอกว่าตรงจุดนี้น่าสนใจเพราะว่าเนี่ยฮะด้านหลังมีจวนผู้ว่าศาลากลางเก่านะครับที่สวยงามมากนะฮะสไตล์น่าจะ colonial แล้วก็โดยเฉพาะยามค่ำคืนเนี่ยฮะเปิดไฟแล้วตอนนี้แสงท้องฟ้ากำลัง twilight นะฮะเป็นสีน้ำเงินสวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชาวบ้านนะครับก็มาใช้เวลานะฮะเดินเล่นนะครับแล้วก็ชมวิว ด้านหลังเราก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์กนะครับของสิงห์บุรี มากลางวันก็สวยนะฮะกลางคืนก็ลมเย็นสบาย แต่เรา เหนื่อยทุกคน พยายามเร่งทำเวลาผมอยากให้ทุกคนได้เห็นความงดงามของสิงห์บุรีให้ได้มากที่สุดนะนุฮะฝั่งนั้นก็จะเป็นตึกบ้านช่องนะครับรับกับแสงที่สะท้อนลงในแม่น้ำเจ้าพระยาอ่ะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ one day trip นะครับในจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งจริง ๆ ก็จะมีอีกหลายวัดที่บอลไม่ได้ไป แต่ว่าที่คัดมาวันนี้ตั้งแต่เช้า ยันค่ำนะฮะเชื่อว่าในแต่ละจุดในแต่ละที่ก็จะมีกิมมิคนะฮะน่าสนใจให้ทุกคนได้ตามรอยแล้วเราก็หวังว่าคนสิงห์บุรีจะภาคภูมิใจนะกับความเป็นแหล่งท่องเที่ยวความเป็นวัฒนธรรม ความเป็นโบราณคดีของในจังหวัดสิงห์บุรีอ่ะเดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันต่อนะว่าในจังหวัดที่ 64 บอลจะพาคุณไปเที่ยวไหนยังอยู่ในภาคกลางนะครับผมเดี๋ยวเราจะคัดที่เที่ยวสวยๆประสบการณ์ดีๆมาฝากก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรวมทั้งเนสกาแฟกระป๋องนะฮะที่มาช่วยให้เราได้ดีดได้ออกไปลุยออกไปเข้มเต็มเหนียวกับภารกิจท่องเที่ยวพิชิตทั่วไทย 77 จังหวัดเดี๋ยวมารอติดตามกันชมในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ ขอดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นนะฮะบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวขอเดินไปถ่ายรูปกับจวนผู้ว่านะฮะศาลากลางเก่านะครับเก็บความประทับใจแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันฮะหวดรวดเดียวนะครับอีกประมาณ100กว่าโลกับนนทบุรีนะครับอ่ะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า